สี่ข้าวเริ่มมันมีปัญหาสุขภาพพาปอป่วยพับเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับทีเนี้ยก็พาไปหาโรงพยาบาลสีดีราชไปโรงพยาบาลรามาไปทุกโรงพยาบาลที่นี่ไปหมดไปเสร็จแล้วครับไปสวดมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะตัวาพี่น้อง,องบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นยัดสุดท้ายแล้วนะให้พี่น,น้องมารับกลับบ้านแล้วกันแต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับและผมคิดด้วยนะกิคิดจะกล้าตัวตายด้วยนะ จะผูกก่อตายนะเรายังคิดว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างนั้นยังยังใส่ยังคิดอยู่แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนเพื่อนเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมเตท,ทีให้ผมไปทานจากน้ําหนักเรามันเหลืออยู่29โลมันจะรอดเหรือแล้วที่บ้านเสียก็าาทเตรียมลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดตายแล้วก็ประมาณ15วันเนี่ยก็ดีขึ้น จากตัวเองทานข้าวไม่ได้เลยทีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติ9ปีแนละ้วที่ผมจากตัวท,ที่เป็นมะเร็งปี449ตอนนี้ก็58ตามให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยตามไม่ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ก็ญาติพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมจากอรนป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหาศา์ครับ ถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับเพราะเราได้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ยมีความสุขและทุกวันนี้